BG คว้ารางวัล CSR-DIW Continuous 2024 ต่อเนื่อง ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านความยั่งยืนสู่อนาคต วันที่ 13 ธันวาคม 2567 ที่ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG พร้อมบริษัทในเครือ เข้ารับรางวัล CSR-DIW Continuous 2024 นำโดยนางสาวพันธิดาวิทยาภาเลิศ ผู้อำนวยการสำนักกิจการเพื่อสังคมและสื่อสารองค์กร BG และนายเสริมพลดุลยพินทุกร ผู้จัดการส่วนกิจกรรมเพื่อสังคม BG พร้อมผู้แทนจาก 9 บริษัท ภายในเครือบางกอกกลาส เข้าร่วมพิธีรับโล่รางวัลและเกียรติบัตร โครงการ CSR-DIW Continuous 2024 จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งจัดขึ้นเพื่อยกย่ององค์กรที่มีความโดดเด่นในด้านความรับผิดชอบต่อสังคม มีการดำเนินโครงการและการบริหารจัดการ ที่คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ โดย 9 บริษัทในเครือบางกอกกลาสที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ได้แก่ BGC ปทุมธานีกลาส BGC ปราจีนบุรีกลาส BGC Glass Solution BGC ราชบุรีกลาส BGC อยุธยากลาส BGP สาขาอยุธยา 1 BGP สาขาอยุธยา 2 บางกอกบรรจุภัณฑ์ และกบินทร์บุรีกลาส ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ รางวัล CSR-DIW Continuous 2024 สะท้อนถึงความสำเร็จของ BG ในการปฏิบัติตามมาตรฐาน CSR-DIW มาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการดำเนินงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ อาทิการดูแลสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมชุมชน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การรับรางวัลดังกล่าวนี้ จึงนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ที่ยืนยันถึงความตั้งใจของ BG ในการเป็นองค์กรที่สร้างความสมดุลระหว่างธุรกิจและความยั่งยืน เพราะ BG เชื่อว่าการพัฒนาธุรกิจควรเดินหน้าไปพร้อมกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งมอบคุณค่าให้กับสังคมในระยะยาวต่อไป